ท่ามกลางขุนเขาและผืนป่าดิบเขียวชอุ่ม มีสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่แฝงตัวอยู่อย่างเงียบสงบในร่มไม้สูงใหญ่ มันไม่ใช่แค่เพียงลิงธรรมดา แต่คือลิงวอกภูเขา หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ลิงอ้ายเงี้ยะ วานรผู้เป็นตัวแทนของความลี้ลับและความดิบของธรรมชาติ ลิงวอกภูเขามีรูปร่างอวบอ้วน เทอะทะ แขนขาสั้นแต่เต็มไปด้วยพละกำลัง ความยาวลำตัวรวมกับหางอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม เซนติเมตร หางยาวได้ถึง สามสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนักเฉลี่ย ห้าถึงสิบ กิโลกรัม ขนของมันมีสีเหลืองปนเทา บางตัวเข้มจนดูเหมือนสีน้ำตาลดำ ส่วนหัว ไหล่ และแขนจะอ่อนกว่าส่วนอื่น ขนที่ไหล่ยาวได้มากกว่า แปดจุดห้า เซนติเมตร ราวกับผ้าคลุมไหล่ที่ธรรมชาติออกแบบให้โดยเฉพาะ สิ่งที่ทำให้ลิงวอกภูเขาพิเศษคือ ความสามารถในการปรับตัวให้อยู่รอดในสภาพภูมิประเทศที่ยากลำบาก พวกมันอาศัยอยู่ในพื้นที่สูง ตั้งแต่ ห้าร้อย ไปจนถึง สามพันห้าร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ใช้ชีวิตท่ามกลางยอดไม้สูงราว สิบถึงสิบห้า เมตร แม้จะดูเชื่องช้า แต่ลิงวอกภูเขากลับคล่องแคล่วอย่างยิ่งบนเรือนยอดไม้ที่อันตราย ทุกการก้าวกระโดดเต็มไปด้วยความมั่นใจและสัญชาตญาณที่ถูกขัดเกลามาหลายชั่วอายุคน สิ่งมีชีวิตนี้ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว พวกมันรวมกลุ่มกันเป็นฝูงเล็กๆ ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบ ตัว ในแต่ละฝูงจะมีสมาชิกบางตัวทำหน้าที่เป็นยามเฝ้าป่า คอยสังเกตการบนต้นไม้ที่สูงที่สุด หากพบภัยคุกคาม เสียงร้องปิ้วจะดังขึ้นทันที เป็นสัญญาณเตือนให้ทั้งฝูงรีบหลบหนี นี่คือความสามัคคีที่ทำให้พวกมันอยู่รอด และเป็นตัวอย่างของการพึ่งพาอาศัยกันในสังคมสัตว์ แม้จะมีนิสัยค่อนข้างดุร้าย แต่ชีวิตประจำวันของลิงวอกภูเขาก็ผูกพันกับธรรมชาติรอบตัว อาหารของมันหลากหลาย ตั้งแต่ผลไม้ป่า ยอดไม้อ่อน แมลง ไปจนถึงสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กอย่างกิ้งก่า เสียงเคี้ยวใบไม้และผลไม้ กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงดนตรีแห่งผืนป่า ที่สะท้อนถึงวัฏจักรการดำรงชีวิต ลิงวอกภูเขาเริ่มเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุ สามถึงสี่ ปี มีช่วงเวลาตั้งท้องราว ห้าถึงหก เดือน และมักออกลูกปีละครั้งในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน โดยปกติแล้วจะออกลูกครั้งละหนึ่งตัว ลูกลิงตัวน้อยเกาะแน่นอยู่กับท้องแม่ในทุกการก้าวกระโดด กระโดดไปพร้อมๆกันเหมือนเงาที่ไม่มีวันแยกจาก ความผูกพันเช่นนี้เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ที่กำลังจะเติบโตในโลกแห่งขุนเขา หากย้อนกลับไปดูเส้นทางการกระจายพันธุ์ ลิงอ้ายเงี้ยพบได้ตั้งแต่เนปาล ภูฏาน สิกขิม และรัฐอัสสัมของอินเดีย ไปจนถึงภาคใต้ของจีน ภาคเหนือของพม่า ภาคเหนือของเวียดนาม และบางส่วนของไทย โดยในไทยเอง ปัจจุบันเหลืออยู่เพียง เก้า พื้นที่เท่านั้น ถือว่าน้อยมาก ลิงวอกภูเขาหรือลิงอ้ายเงี้ยไม่ได้เป็นเพียงวานรชนิดหนึ่ง แต่คือหนึ่งในเส้นเลือดของผืนป่า มันเป็นทั้งผู้ล่าและผู้กระจายเมล็ดพันธุ์ เป็นแรงเชื่อมโยงระหว่างสัตว์กับพืชในระบบนิเวศ แต่ด้วยถิ่นอาศัยที่หดแคบลงและการถูกคุกคามโดยมนุษย์ ทำให้วันนี้ลิงวอกภูเขากลายเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในประเทศไทย การอนุรักษ์พวกมันจึงไม่ใช่เพียงการรักษาชีวิตของลิง แต่คือการรักษาสมดุลและความสมบูรณ์ของผืนป่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ลิงอ้ายเงี้ย ผู้พิทักษ์เงียบแห่งขุนเขา